เออนั่นแหละ
มา
แล้วเดินตัวอะไรเนี่ย
เมาส์กลางคลิกไปเลย
เมาส์กลางคลิกแล้วดูแล้วดูตรงสัดสัดส่วนเราอะสัดส่วนเราจะไปบังคับข้างล่าง
แม่งเดินเหมือนเดินละเมอ
ดาบหยิบดาบก่อนหยิบดาบก่อน
น่ากลัวว่ะแต่ละคนแล้ววิ่งตัวอะไรอะ
วิ่งกด spacebar ค้างเพื่อน
เบกบาร์เบกบาร์
ถือดาบดีๆถือดาบดีๆ
เฮ้ยทำไมในเงากูเห็นหัวหายวะ
ไป ไอ้กูพวกมึงเออใครอยู่ใกล้ๆกูโดนงอนมึง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิยังไม่พร้อม
ใครวะ
ไม่ต้อง
ใครถือของเนี่ย
กูเอง
เฮ้ยทำไมมันหยิบไม่ได้อะ เอ้า
ถือดาบ
ใครวิ่งนั่งเหมือนลำมวยวะ เฮ้ยใจเย็น
มามึงมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาสิมาสิไอ้ไอ้กันกันกัน อุ้ยเหี้ยตัวตัวทะลุเลย
เอ้ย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 เดี๋ยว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 ขอขอตั้งตั้งถือถือท่ามาก่อน
ดาบมันเป็นดาบ ดาบหาย
ถือท่ามาก่อนแป๊บนึงท่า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 
เดี๋ยวโอเค
มันหยิบยากจังวะ
นี่ต้องถือท่านี้ต้องถือท่านี้นี่
ทำไมแพทนี้มันหยิบยากจังลงไปยังจะเด้งขึ้นมาอีกมึงบ้าเปล่า
กดนั่งกดนั่งชื่อกูกดนั่งมันจะช่วยให้มึงหยิบง่ายขึ้นเว้ย
แต่นั่งก็มันเหมือนมุดลงไปเลยนะ
นั่นแหละช่วยช่วยได้เยอะเลย เฮ้ยมายังไงใครโดนถูขวานไป
เอา
ดินไปยาเฮ้ย เฮ้ยดาบดาบดาบ
โอ้ย ดูแต่ละคนสู้
ดาบกูดาบกูอุ้ย
แต่ละคนสู้โคตรฮาเลย
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อะไรกูอะไรกู
นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
แล้ว ไอ้ดาบไปไหนวะ
เอ๊ะเป็นลำมวยอะไรอยู่
ดาบไปไหนแล้ว แป๊บนึงหาดาบก่อนหาดาบก่อน
ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ
จ้า
รีบดับมึงหันหลังแล้วมันเป็นรีไวล์แล้ว
กูดูดินแป๊บนึงขอเวลาดูดาบก่อนแป๊บนึงหาดาบก่อน ดาบหาย ดาบหายแป๊บนึง โอ้ยแป๊บนึง ขอเวลาดูดาบ
เอฟเอฟแล้วแล้วแล้วมันอยู่ลอยหลังลอยหลังไอ้รีบเลย
ชิบหายกูวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่เอาดาบเลยสัตว์กูเอาไง แล้ว กูนั่งก่อน
เอฟ มึงต้องดูเอฟวิ่งไปโคตรฮา
นั่งก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอฟวิ่งวิ่งตอนนั่งอ่ะโคตรฮา
อุ้ย อุ้ย
ขวานมันก็ฟันไปที่ขวาน
เอฟทิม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 เอาเอาไปทิมเอาทิม
ไม่แล้วท่ากูนี่มันท่าอะไรเนี่ย
หยิบก้อนหยิบก้อนเหมือนขโมยของไอ้เหี้ย อย่า อย่าอย่ายุ่งขโมยดาบ
ใครใคร ถามหน่อยใครเสื้อไหนบ้างใครเสื้อไหนบ้างตอนนี้
กูเสื้อสีกับเอ้ยเสื้อลายสก๊อตสีน้ำเงิน
เอฟสีขาวใช่ไหมเอฟวิ่งวิ่งมาลอยลอยหลังไอ้ลิฟเลยเลยไอ้ลิฟเรา
ก็นั่งหลบ
ลิฟลองลองลองวิ่งตอนนั่งดิมันจะเป็นอะไร
ไม่ได้เด็ก
ลองวิ่งตอนนั่งดูดิ
ไม่ได้เด็กกู
เอฟนั่งเลยนั่งเลยนั่งก็นั่งก็เสียบ
เอ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยอย่าอย่ารู้สิ หยิบหยิบขึ้นหยิบขึ้นหยิบขึ้นอ่า อ่าสวยนั่นแหละสวย
ดินทำอะไร
ตั้งตั้งตั้งตรงตรงตั้งตรงตรง ลุกนั่งเอาเอา เอาแล้ว ใครเขานั่งตรงพี่เลย เอาเอา
เอา
เอา ไม่ยิงโดนใคร เย้ย ชนแม่งแล้ว
ไม่เหมือนไก่ตีกันเลย
ไม่นะ
ดิน ไม่เหมือนไก่ตีกันเลย
กูทิ้งกูทิ้งดาบกูทิ้ง
ว่าอะไรวะ
ไปเอาของใหม่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เอฟเดี๋ยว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 ขอเดี๋ยวโดนโดน
ใครเหยียบศพกู
โดน เอาเชี่ยขวาน
เอฟเอฟวิ่งเอฟวิ่งอยู่ควาย
ไม่หยุดจุ๊บ
เอฟจุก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 
จุ๊บสิ
จุก
มันปามันตีไม่โดนอย่าจุ๊บ อย่าจุ๊บ เอาเชี่ย
แค่เอาแม็กใส่ปืนแค่จับแม็กแม่งก็แม็กแม่งก็บินหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ต้องอย่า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 จับแม็กเว้ยต้องค่อยๆแบบดันดันเข้าไปเว้ยของกูใช้วิธีดันดันเอา
มึงดูมือกูก่อนเถอะไอ้สัส
ใส่ดัน
ในในโหมดคาวบอยแล้ว
เราก็เราฆ่าซึ่งกันและกันมัน กูฆ่ามึงได้
ดันแม็กดันแม็กเข้าไปเออนั่นแหละเฮ้เฮ้เฮ้แต่ปืนอย่าล่วงดิเฮ้ยปืนมึงดันไปโดนแล้ว
ไงวะ มีคนได้แล้วงั้นเหรอ
กระสุนแม็กกระสุน
มีคนได้แล้วงั้นเหรอข้าจะไม่ยอม
คุยเฮ้ยแม็กผิดได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โคตรฮาเลย
ชิบหายปืนกูเข้าล็อกแล้วว่ะ อ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้าปืนก็ยังโล่งอยู่ในลักษณะเดิม จะใส่แม็กไงเนี่ย
ดินมั่นใจนะว่าจะใส่แม็กด้วยท่านั้นไอ้เหี้ย แม็กหล่น
เฮ้ยเฮ้ยปืนปืนเอ้า
เฮ้ยแม็กหล่น
ใครลั่น
ปืนลั่น
ปืนกูลั่นเอง
ปืนมึงลั่น
ปืนกูลั่นเอง
ไอ้ปืน ปืนมันลั่นปืนมันลั่นเออปืนนี้มันลั่น
เอ้า เอ้ยอย่า
เฮ้ยกระสุนมีจำกัดนะเว้ยม่อนกระสุนมีจำกัดนะเว้ย
อย่าอย่าทำอย่างนั้น
โอเคโอเค
มึงยิงเล็งมาทางกู
อยู่ประมาณเจ็ดแปดนัดอะ
ยิงดูใครนะ
กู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 
ใครใครเสื้อเสื้อลายเสื้อสีอะไรมั่ง
กูไม่รู้กูเสื้อสีอะไรเนี่ย
สีอะไรวะ กูกูสกาม
เสื้อลายข้างๆนี่น่าจะเป็นไอดินนั่นเนี่ย
มึงยัง
ไม่ข้าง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 นี่กูข้างข้างนี่เออใช่ข้างข้างนี่กู
โอเคกูรู้แล้วใครคนไหน
ไอดินไอดินใส่สูท ยิงแม่ง
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
แม็กกูแม็กไม่
เอ้ยไอดินอย่าก้มหัวให้มันอย่างนั้นดิ หัวแตกแน่มึง
ม่อน
ไอ้ยี่แล้วปอกกระสุนใครกระเด็นมาฝั่งนี้นี่
ม่อนมึงดูนี่ม่อน
อุ้ย
ก็เอามือมากันก่อนนะอย่าอย่าทำกูอย่าทำ
มีกี่นัดวะ
มึงดูนี่ม่อน
กี่นัดวะ จะเป็นคุณพันเหรอ
มอนยิงสักคนดิยิงสักคนยิงสักคน
อ่า
ยิงไอ้ลีฟก็ได้ใกล้มึงสุดแล้วน่ะ
เดี๋ยวมอนก่อนกูตายกูขอทำอะไรอย่างหนึ่ง
อะไร
เฮ้ยไอ้มอน
ขอเวลา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ขอเวลาขอเวลาก่อนขอเวลาก่อนแป๊บนึง
โอเคไม่ต้องทำแล้ว
ไอ้ดินทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ยกูเห็นแล้วมึงทำอะไร
เอา กระสุนหมดเหรอ
ขอเวลาก่อน
เอากระสุนหมดเหรอ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งฆ่ากูขอ
เฮ้ยปืนลั่น
เฮ้ยเอเลมันมีขาคมอ่ะมันยิงไม่ออกชิบหาย
ไม่ใช่ยิงไม่ออกมันยิงกูไม่โดนเลยสัส
ม่อนมึงดูปืนกูม่อนมึงดูปืนกู
ไหล
ที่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 ได้แล้วได้แล้ว
ไหล
ได้แล้วได้แล้วไม่ไม่
นี่เราต้องร่วมร่วมช่วยกัน
มันใครคนหนึ่งนั่นมันไอ้นี่นะเว้ย
โอเค นี่แหละใส่ magazine โคตร professional
นั่นนั่น professional เดี๋ยวปืนมานี่เร็วปืนปืนมานี่มาปืนมามะอ้าวปืนไม่ยอมมา
ชูควยใส่ปืน
อย่าติดมึงอย่าติดมึงอย่าติดตัวสิมึงอย่าติดตัวตัวเอง
เฮ้ยไอ้ปืน
แม็กแม็ก
<laughs>
กูจะเปิดได้โถอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ไข่มังกรเหรอ
ระเบิดเหรอ
ระเบิด
เหมือนตัวเหมือนระเบิดมันจะหนักมากอ่ะดึงไม่เลื่อนไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ดึงสลักเอา
ไอ้สัตว์ทำไมมันดึงยากอย่างนี้วะเนี่ย
กูบอกมึงแล้ว
จับให้สลักมันนอนลงนี่
เอาเอาสลักเข้าไปสวมในนิ้วโป้งนะครับ
รู้ที่แล้วกูรู้ที่แล้ว
แล้วก็ ดึงมันออกมาเอ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดหลุดมือ
ที่แล้ว
เชล ไม่นะ
<laughs>
ตายอ่ะ มาแล้วไม่นะเพื่อนไอ้ปูมาแล้ว
ก่อน
แย่เข้าไปสิ แย่เข้าไป แย่
ชื่อคำพูดคำจาทะลึ่ง
กระตุกไม่หลุดไอ้สัส
เฮ้ยแขนกูมันโดนโดนอะไรบังคับมันมันมันเข้าหาตัวเองอ่ะมันหนักเหรอ
มันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กเกม
เอาเอาสลักเข้าใส่นิ้วนะแล้วนิ้วนั้นอ่ะเป็นแกนกลางพอนิ้วนั้นเป็นแกนกลางเสร็จปุ๊บดึงออกมาเสร็จแล้วมึงก็เคว้งไปเลย
เคลี้ยงไง
เฮ้ย
ดึงสิ
เฮ้ยสลักหลุดแล้วสลักหลุดแล้วสลักหลุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ดึง
เดี๋ยว
รีบรีบมึงโดนมึงโดน
ชิบหายระเบิดล่วงแล้ว
ยัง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 ตราบใดที่อีกกี่กี่ข้างมือกูยังไม่หลุด
ไม่เบิ่ม <laughs>
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไอ้มอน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 ต้องปาใส่มอนให้ได้
เราต้องเลือกระเบิดที่มันงดงามที่สุดมีอยู่สามลูก ลูกนี้
งดงาม งดงามทั้งลูกอ่ะแหล้ว
ลูกลูกนี้งามสุด <laughs> ว่าถือได้งามหน้างามตามาก
สลักหลุดมือ
ไม่ทันได้เตรียมใจ
เมื่อไหร่กูจะเอานิ้วกูเข้าสลักได้ไหมแม่ง ไอ้สัตว์เฉยยากจังวะ
เฮ้ยระเบิดล่วงแหละจะโอ้ยระเบิดที่หน้ากูใช่ไหม
กูบอกเลยนะถ้า
ไม่นี่ระเบิดมาที่หน้าไม่นี่ระเบิดนี่นี่
กูบอกเลยถ้าวันนี้กูปวดหัวก็เพราะพวกมึงเนี่ยแหละ เออแล้วด่านแล้วด่านมันทำไกลมากเลยนะแล้วมึงคิดมันแล้วมันไม่คิดเหรอว่าเราจะปากันถึง
เราจะปาไงไม่รู้อ่ะเออ
เออ
มันกะปลายมันจะซ่อนไง
คีเอทสัตว์
เฮ้ยหยิบมาสวยงามมาก สลักคงดึงง่ายนะดู
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
มันจะปาใส่ใครวะมันจะปาใส่ใครวะ
โอ้ยหลุด เอฟมึงดูมึงดูเซียนแห่งการปาระเบิด บอกเลยพี่เนี่ยเซียนเรื่องการปาระเบิดมากเลยนะ
อืมเอาให้จริง ใคร
ไอ้เหี้ยหลุด
แล้วใครยื่นยื่นมือมาค่อยๆดึงสลักเนี่ย
กูเอง
แล้วใครแล้วใครมันตั้งสลักระเบิดไว้ตรงหน้าเลยนะ
กู กูเลยแหละ
แทบจะสิงเข้าไปในระเบิดอยู่แล้ว
เอาจริงนะกูต้องเอาระเบิดไปข้างไปข้าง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 ไหนไว้เนี่ยถึงดึงสลักถูก
เอาระเบิดไว้ข้างไข่
ทำดีครับ
ไอ้เหี้ยเสียเวลาที่กูตั้งมาทั้งหมด
เอ้าไอ้เหี้ยหลุดมือทำไม
ตูม
กูว่าไม่มีใครปาได้มีแต่คนระเบิดใส่ตัวเองอะ
เฮ้ยอย่าพูดงั้นผมมีคนหยิบได้
กูจะใช้นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งในการดึงสลัก
กูแน่นอนเว้ย หน้าที่นี้ต้องเป็นกูเว้ย
กูคือกูระเบิด
โอเคดึงดึงให้มันหลุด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 อ่าหลุดละ
หรือแล้วแกต่อ
เตรียมตัวก่อนน้องถึง
ไม่ปาใช่ไหมไม่ปาใช่ไหมปาดิ
ตูม
กะองศาก่อนแป๊บนึง
ปา เอาสามมันก็ด้วยไปดิ
แป๊บนึงไม่ไม่ไม่
องศาที่ไกลหน้า
มีอยู่มีอยู่
อ๋อไอไอเอลิมันกำนี่อยู่คัดคัดมันกำคัดอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละ กูกะองศาก่อน
ถ้าปล่อยคัดมันมันจะระเบิด
นี่ต้องต้องเล็งงี้ <laughs> ต้องเล็งงี้ เล็งงี้นี่ต้องเล็งงี้ดีเวลาเล็ง ดีดีโอเค
โอ้เวลาเริ่มอยู่เริ่มอยู่
love you I love you อย่าว่าอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย
เดี๋ยวมึงเล็งใคร
เล็งมึงเลยแหละ I love you ดิน I love you ฮัลโหล ว้าย
หล่นไปในลังระเบิด
โอ้ เรียนเหลือเราสองคนละ
ได้
อ้าว ใส่เข้าไปสิวะ
ดิวของฉันใส่เข้า
แต่คนที่ใส่สลักไม่ได้เลย
นิ้วของฉัน
ดิวของฉัน
ไม่งตั้งใจมากเลยนี่ ตั้งใจแย่รู้สลักระเบิด
ตั้งใจจะฆ่ากูให้ได้เลยทีเดียว
ได้ยังเนี่ยดิน
อ้าว
อุ้ยอุ้ย ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ย ไม่ตายวะ
ขอโทษ
เอ้าระเบิดกูอะระเบิดกูหายหมดเลย
งานงอนเลย
มึงดูนี่
ดูนะ
สิ่งที่กูทำส่งให้มึงเนี่ยอย่าฝืนม่อนอย่าฝืน อย่าฝืนม่อน
เชื่อเลย
กูว่าให้เปิดกล่องเปิดกล่องมันก็ลำบากเลยนะ
ใส่แมกกาซีนนี่ยากกว่าอีกมอนบอกเลย
แค่ใส่แม็กแค่ใส่แม็กใส่เข้าไปดิ
โอ้แล้วกูบอกอย่างนั้นเฮียแม็กอาก้ามันต้องใส่จากข้างหน้าก่อนแล้วค่อยไล่ไปข้างหลังนะเฮียโอ้ยหลุดมือไป
เฮ้ยเฮ้ยเกือบอัพ
หลุดมืออ๋อชิต
เกมบ้าอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอา รู้สึกเหมือนปืนกูมีอาการ
ตุก
ทะลุทะลุใช่ไหม
อ้าวอ้าวปืนปืนกูไปแล้วลิฟ
ปืนมึงเด้งแล้วเหรอ
ปืนกูไปแล้ว
ไหน
มันมันบักอะแล้วมันบักได้ทุเรศมากอะ
ที่เหลือ ก็ดึงสลักสลักอยู่ไหน
ไม่รู้ปืนกูอยู่บนโต๊ะอยู่
อ๋อ
กูไม่รู้กูไม่สนแล้วหยิบ
ยิงยิงมันนี่ยิงมันยิงมัน
หยิบใส่แม็กเลย
กูได้แล้วใกล้ได้แล้วปัดมือกองเดียมือ กองเดียมือ
หยิบหยิบ
กองเดีย
ก็
กูแล้วเสร็จกู
ก็เนเบอร์
กอง
เสร็จกูแน่ ขึ้นเอาปืนขึ้นมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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 
โอ้ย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 คอหักคอหัก
ปืนขึ้น
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หักลง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยลงไปแล้ว
หักลง
ทักทายก่อนทักทายก่อนมึงเห็นกูไหม มึงเห็นกูไหม
เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แม็กปืนก่อนนี่ยังไงแม่
มึงทักทาย
เข้าไป
เห็นนี่อะไรไหม
โอ้ ย โอ้ยวะ โอ้
หล่น
ไม่รู้
ได้นี่
มึง มึงก็ใส่สลักนี่สิ
อย่ายิงอย่ายิง
โอ้ย ระเบิด
อย่ายิงอย่ายิง
ไม่ปล่อยแล้วลิ้นมึงโดนกู
ระเบิด
มึงโดนกูไม่ได้เอ้ย
โอ๊ย
ปล่อยปล่อยก่อนเออสวย ทิ้งกลับมือมา
อย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงเอาแมกกาซีนบังไว้ ทั้งชีวิตนี่มีแค่นี้แหละ
เร็วเร็วหยิบแม็กแม็กแล้วเราหยิบ
ไอ้
โอ๊ย
แม็ก
เย่ เย่ เย่
ปืนลั่นใส่ตัวเอง
เราระเบิดลั่นตายนะ
เลย
ห้าวิ
เดินดูดูโก
ห้าวิหลังจากที่มึงดึงสลักออกแล้วมึงต้องดึงไอ้นี่ด้วย
เดิน ดูโกดูโก
โอ๊ยไปนะ
ไม่ต้องขึ้นลำแล้วมั้ง
กลัวมึงจะเล่นยังไงก็เล่นไปเถอะเพราะตอนนี้ปืนกูไปละ
ดึงสไป ดึงได้แล้วดึงได้แล้ว ไม่
คาตาเลยระเบิดด้วย
โอ้ย
ใส่แม็กไปสิโว้ยเย้เอาเข้าไป
งัดปืนไม่ขึ้น
ดึงดึงสลัก
ดึงชิบหายชิบหายไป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 ไอ้เหี้ย
ลั่นโอ้ยเหี้ยตีกาเลย โอ้ยมีรอบสองเลย ชิ
เล่นนะ